สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวมารีวิวรถ Honda c ซ v ว c ปี0ูนกันนะครับตัวนี้เป็นตัวเอสเกียออโต้นะครับอันนี้ผ่อนแค่สี่พันกว่าบาทเท่านั้นนะครับอเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสาหรับรถ c ีวิ c เกียออโต้คันนี้ครับสีดำนะฮะปีศ7นย์นี่เลยครับมาดูเลยครับจากด้านหน้านะครับสีดําเงาวับเลยนะครับอ่ามาพร้อมโลโก้ Honda สีแดงนะครับดูครับล้อแม็ก17ครับ ยางปียีบสองนะครับยางใหม่ๆเลยครับแต่แม็กมีรอย่องรอยการใช้งานนิดนึงนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับที่กระจกรุ่นนี้นะครับเป็นไฟเลี้ยวดูรอบด้านก็มีล่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะครับนี่มีตาหนิอย่างนี้คือมีสีลอกนะครับมาพร้อมสปอยเลอร์ที่พ่นสีดําด้านมานะฮะแต่ก็มีล่องรอยลอกบ้างแล้วนะครับส่วนด้านหลังนี่ก็ดูด้านหลังครับท่อแต่งนะฮะปลายท่อแต่งเสียงค่อนข้างบึ้มอยู่นะฮะสำหรับไวรุ่นที่ชอบนะครับ มาดูด้านข้างด้านนี้กันนะครับมาดูข้างหลังนะครับอตัวนี้มีอะไรบ้างตัวนี้เป็นเบาะเหมือนเบาะที่หุ้มมาใหม่นะครับใช้ตัวหุ้มนะครับแต่สวยครับสวยสะอาดข้างในนะฮะนะครับเป็นเบาะลิคาโลแต่งมาหนึ่งคู่นะครับคันนี้ต้องย้ำว่าเป็นรถผู้หญิงใช้นะครับดูจากออปชั่นภายในเป็นสีชมพูทั้งนั้นนะครับพวงมาลัยแต่งมาแล้วครับพวงมาลัยเปลี่ยนมาแล้วเป็นพวงมาลัยแต่งนะครับพวกนี้เป็นเคลฟล่านะครับอนี่แต่งเป็นเคลฟล่ามาฮ ดูข้างในครับมีจอนะครับมีจอมีเครื่องเสียงนะครับคันนี้ไฮไลท์คือเครื่องเสียงเลยนะครับอเห็นไปมดูเครื่องเสียงด้านหลังเป็นตู้ซับสิบสองนิ้วหนึ่งคู่นะฮะอันนี้เพิ่งทามาไม่นานครับผมนี่แหละครับตู้ซับเครื่องเสียงใช้ได้นะครับใช้ได้ปกตินะฮะอันนี้ยางอะไรไม่มีเพราะว่ามันใส่ยางอะไรไม่ได้ครับติดเครื่องเสียงนะครับอมาดูครับรถคันนี้วิ่งได้กี่กิโลแล้วนะครับวิ่งได้สองแสนเก้าหมื่นนะครับสองแสนเก้าหมื่น กว่ากิโลนะครับอันนี้มีพาวเวอร์สองตัวนะครับมีปีอีกหนึ่งตัวมีพาวเวอร์อยู่ใต้เบาะนี่สองตัวนะครับเบาะลิขโลใหม่ๆนะครับเบาะเพิ่งใส่มานี่ะครับ้องเครื่องที่ใสเดิมๆนะครับมีพ้นตัวนี้เป็นสีม่วงสีน้ําเงินนะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับมีตัววัดไฟด้วยนะครับมีตัวโปรเทคนะครับอันนี้นะห้องเครื่องเดิมนะครับอันนี้เดิมๆเลย1.8 VTEC นะครับตัวเอสตัวนี้เป็นตัวเอสปี2007นะครับ ไงครับเสียงครับถ้าเราไวรุ่นที่ชอบเสียงดังหน่อยก็ตัวนี้ถือว่าได้เลยนะฮะมาดูเครื่องครับเป็นไงนิ่งนะฮะเครื่องนิ่งนะครับเครื่องนิ่งดีนฮะไม่มีสั่นไม่มีควันนะครับควันไม่มีเครื่องนิ่งเดิมกิ๊กนะครับโอเคอันนี้โทรมาตามเบอร์ที่ผมลงไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ อันนี้ผ่อน4,000กว่าบาทนะครับออกรถได้ทุกจังหวัดน,นะครับพื้นที่ใกล้เคียงเรามีไฟแนนซ์วิ่งบริการถึงที่นะครับอันนี้จัดได้ไฟแนนซ์ใหญ่ไฟแนนซ์เล็กจัดได้หมดครับแบบเช็คไม่เช็คก็ได้